ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี ประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือ ถ่ายรูปด่วน ถ่ายเอกสารสีขาวดำ ครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือ ศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมเชิญเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นะครับ อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ วันนี้เรื่องเล่าข่าวบ้านผือจะพาไปที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผม นะฮะที่ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ที่เขามี นะครับ ก่อสร้างนะครับผม ก่อสร้าง ห้องน้ำ ขึ้นมาใหม่นึกว่าของเก่านี้ผุพังหมดแล้วโดนทุบแล้วตอนนี้เขา ทางวัดเวรุวันบ้านตะไก้ตำบลบุโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็ได้ ช่วงก่อนหน้านี้ก็ทอดกฐินนะฮะทอดกฐินได้ประมาณ เงินประมาณ 70,000 กว่านะครับ 70,000 กว่าบาท นะฮะแล้วก็เงินทั้งหมดนั้นก็มาสร้าง นะครับผม ต่อยอดนะครับมาสร้างห้องน้ำที่ห้องน้ำมันผุพังนะตอนนี้ทุบออกไปหมดแล้ว ตอนนี้กำลังตั้งเสาเอก เสาโทอยู่ นะฮะ ก็อยู่หน้าศาลาวัด อันใหม่นะครับผมที่เหลืองตั้งตั้งงานอยู่ที่ ข้างๆ ศาลาวัด อันเก่า นะฮะ วันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เชิญร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำนะวัดเวรุวันบ้านตะไก้ตำบลบุโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะตอนนี้ก็ยังขาด นะฮะกำลังทรัพย์อีกมากมายเลยนะครับผมในห้องน้ำนะครับถ้าผู้มีจิตใจศรัทธาหรือว่าที่จะมาร่วมทำบุญก็ ร่วมได้นะครับ มี ติดต่อ หม่อมโจ้ได้นะครับผมนะฮะหม่อมโจ้ได้มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ขึ้นไว้ให้อยู่นะครับ ติดตามข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวฮะติดตามเว็บไซต์บ้านผือทีวีนิวเขียนที่ Google ได้เลยนะครับผมบ้านผือทีวีนิวนะฮะข่าวสารข้อมูลรายละเอียดจะอยู่ที่นั่นนะครับผม นะฮะ ครับ เราก็ไปดูภาพเหตุการณ์พร้อมๆกันนะครับพร้อมคลิปวิดีโอนะครับผม รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือครับเจอแล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือดำเนินรายการโดยสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ไปจังหวัด ไปอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตำบลบุโพนั่นเองที่วัดเวรุวันบ้านตะไก้ตำบลบุโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับที่นั่นเขากำลังก่อสร้างห้องน้ำนะครับห้องน้ำเก่าผุพังหมดแล้วใช้การไม่ได้และทุบทิ้งไปแล้วนะครับผมตอนนี้เขาก็ มาสร้างใหม่ นะครับตอนนี้กำลังตั้งเสาเอกเสาโทเรามีคลิปให้ดูนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปก็มาดูภาพนิ่งก่อนนะครับพร้อมกับ รายละเอียดนะฮะ เชิญไปดูภาพแรกก่อนกันแล้วกันนะครับ ภาพแรกนะฮะที่ปลูกสิ่งก่อสร้างนะครับ นะฮะสักครู่นะครับผม ไปแล้วนะครับ นี่ครับผมปลูกสิ่งก่อสร้าง นะครับ แล้วก็ ไปดู นี่ครับผม นะฮะอันนี้ปลูกสิ่งก่อสร้างอยู่หน้าศาลา ที่พักสงฆ์นะครับหลังใหม่นะครับผม นะฮะอ่านก็อ่านพร้อมกันไปเลยนะครับผมรายละเอียดอยู่นี่นะครับ นะฮะอันนี้พวกเหล็กพวกอะไรนี่ก็ราคาก็แพงนะครับจะสร้างห้องน้ำนะครับให้ญาติโยมหรือว่าพระเณรสงน้ำนะครับแล้วก็นักเรียน ด้วยนะครับผม ดูภาพต่อไปนะครับ สักครู่สักครู่ สักครู่นะครับ เลือกหน่อยทีมงาน นี่ตอนนี้กำลังตั้งอยู่นะครับผมอ่านรายละเอียดเลยก็แล้วกันนะครับ นะอ่านรายละเอียดเลยนะครับผมนี่ นะครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับก็ยังไงก็ ขาดทุนทรัพย์อยู่นะครับ ผู้ญาติโยมผู้มีจิตใจศรัทธาก็ มา ได้นะครับผม ร่วมกันทำบุญได้นะครับ นะร่วมกันทำบุญได้ นะครับผม นะฮะภาพนี้ เหตุการณ์นะครับนะร่วมกันทำบุญได้นะครับ รายละเอียดก็ติดตามเลยก็แล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับ นี่เสาเอกเสาโทเสาตีเสาเม็ดจักรวาลที่เขาว่ากันนะครับผม แล้วก็ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก่อสร้างนะห้องน้ำนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก่อสร้างห้องน้ำ นะครับก็ติดต่อหม่อมโจ้ได้หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้นะครับหรือว่าหมายเลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านครับ อ่านดูได้เลยนะครับผมและท่านจะบริจาคนะครับเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขารำไปมาศ ชื่อบัญชีพระอาวุธ นะครับอ่านเอาเลยนะครับ นี่กำลังสร้างอยู่นะครับผม ช่วงนี้นี่นะครับผม สั่งท่อสั่งอะไรเนี่ยครับทำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องส้วมนะครับเพื่อ ให้ญาติโยมที่มาทำบุญนะมาทำบุญแล้วก็นักเรียนแล้วก็พระสงฆ์นะครับแต่ทำสงน้ำ นะครับ มาเข้าห้องน้ำจะได้สะดวกสบายครับของเก่านะมาผุพังหมดแล้วนะครับปิดประตูก็ไม่ได้ก็จะพังหมดแล้วนะครับเลยทุบทิ้งเลย นะฮะ เงิน นี้เอามาจากไหนออกจากเงินกฐินนะครับที่กระทอดมาเมื่อสองอาทิตย์3อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมนะรวมยอดทั้งหมดก็มาสร้าง ห้องน้ำใหม่นะครับแต่เงินจำนวนนี้ไม่พอนะครับ ยังขาดทุนทรัพย์ ก็รอญาติโยมศิษยานุศิษย์นะครับมา ถ้าเห็นข่าวนี้แล้วก็อ่านรายละเอียดถ้าสงสัยก็ติดต่อหม่อมโจ้ได้นะครับผมนะฮะ หม่อมโจ้ได้ นะครับเรามาดู คลิปกันนะครับ คลิป เหตุการณ์ก็สร้าง นี่นะครับ สร้างห้องน้ำสร้างห้องน้ำ นั่นเอง นะครับผม เชิญ รับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับกำลังสร้างนี่กำลังจะยกเสานะครับยกเสาลง
เสาที่สี่ เสาเอกเสาโทเสาตีเสาไม้จักตวา
เขาเรียกว่าเสาเอกเสาโทนี่นะครับนี่
จักตวาแล้วเตี้ย ยังไม่ตะคุ
นะครับผม นี่ ก็ตั้ง นะครับ ก็ขมักเขม้นนะฮะร่วมมือร่วมใจกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ทั้ง4ชุมชนนะครับร่วม ด้วยช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ลำปางมุ่งดีนะครับบ้านนาศรีนวลหมู่7นะครับผมชุมชนหมู่7นั่นเอง แล้วก็มีผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เหลาตายไม่ลงทับก็ได้มันก็วอตั้นเนี่ย
นะครับผม
พอสงสัยนะเตี้ย
แล้วก็มีผู้ใหญ่สมัยพรหมจันทรานะครับ นะครับผม มาร่วมกันสร้างนะครับห้องน้ำร่วมด้วยช่วยกันพร้อมชาวชุมชนนะครับผม นะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะฮะถ้าเกิดว่าดูข่าวนี้แล้วก็อยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันก็เชิญได้เลยนะครับผมนะฮะ เลขบัญชีหมายเลขบัญชีนะครับ นี่ครับผมจะขึ้นให้ไว้เลยนะครับเลขบัญชีหมายเลขบัญชีนะครับผม ติดต่อทาง Facebook ได้นะครับหม่อมโจ้เลขาธิการนะครับจต.ลำปลายมาศนะครับหรือ ช่องทางผ่านธนาคารหรือติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์นะครับขึ้นหน้าจอมือถือของท่านอยู่นะครับผม
เจ้าออกอาจารย์นานเจ้าออกจากสายยางนี่มัน
นะฮะ นี่นะครับผม
ที่สายยางอยู่
ศิษยานุศิษย์ถ้าเกิดว่าให้เห็นหรือว่ายังไงก็
มันก็งัดตาย
อ่านสงสัยก็สอบถามได้มีเบอร์โทรศัพท์ไว้อยู่นะครับผม
ที่นุ่นบอกเมื่อสายยัด
เบอร์โทรศัพท์นะ 0932144046 นั่นเองนะครับผมนะฮะ ครับผม นะครับ อ๋อเป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะ ก่อสร้างก็ลำบากนิดนึงนะครับผม ช่วงลำบากนิดนึงนะครับในการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับ ครับผมก็เวลาก็หมดเวลานะครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณ นะฮะชาวชุมชนทุกชุมชนทั้ง4ชุมชนนะครับผม ขอขอบคุณผู้ใหญ่สมัยพรหมจันทราแล้วก็ผู้ใหญ่ลำปางมุ่งดีผู้ใหญ่บ้านหญิงแกร่งนะครับบ้านนาศรีนวลนะครับบ้านมานาศรีนวลหมู่7นั่นเองนะครับผม มีกิจกรรมชุมชนนะครับสินค้านี้มากมายเลยครับผมสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับผม ถ้ายังไงแล้วอยากจะไปซื้อสินค้า ก็ไปซื้อได้นะครับที่ บ้านนาศรีนวลหมู่7นะครับผู้ใหญ่ลำปางมุ่งดี นะผู้ใหญ่บ้านหญิงแกร่ง นะหญิงเหล็ก แห่งหมู่7นั่นเองนะครับผม นะใจถึงพึ่งได้นะครับนะครับผมเวลาก็หมดเวลานะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือผมสวัสดิ์เกิดพิมายนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับนะฮะ ผู้มีจิตใจศรัทธา นะครับผมผู้มีจิตใจศรัทธา นะครับถ้าเห็นสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือว่ารายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็ อ่านรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยอยากจะร่วมทำบุญ อนุโมทนาก็มีที่สะดวกก็ธนาคาร นะฮะมีเบอร์ ธนาคารนี้นะครับผมนะติดต่อ หม่อมโจ้ได้นี่ครับผมติดต่อทาง Facebook หรือว่า Inbox นะฮะหรือว่าผ่านธนาคารสงสัยติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะครับผมนะผมขึ้นหน้าจอมือถือให้แล้วชื่อบัญชีก็มีเรียบร้อยนะครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม นะฮะอ่านได้เลยนะครับเพื่อความมั่นใจกิ้งก้างโทรไปหาหม่อมโจ้ได้นะครับหม่อมโจ้ก็จะบอกรายละเอียดการทำบุญหรือว่าทำห้องน้ำ นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะห้องภาพดีเจเจ๊เอนะครับผมครบวงจรแล้วก็ห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่า30 ปีแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนั่นเองนะครับสิ่งดีๆที่มีประโยชน์ก็นำเสนอออกให้ทั่วประเทศได้รับรู้นะฮะตอนนี้ก็บอกบุญนะเชิญชวน ศิษยานุศิษย์แล้วก็ ญาติโยมผู้มีจิตใจศรัทธานะครับจะร่วมทำบุญด้วยกันได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมก็ขึ้นให้ดูแล้วเนาะนะครับพร้อมบัญชีนะครับแล้วก็เข้าไปดูที่ข่าวบ้านผือทีวีนิวได้นะครับ ใช้ Google แล้วก็ ใน YouTube นะครับบ้านผือทีวีนิวนะครับติดตามได้แล้วก็เพจ Facebook บ้านผือทีวีนิว Facebook สวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับครับหมดเวลาลงแล้วครับผมครับสวัสดีครับ